เหลืออันเดียวเนี่ยนะ
กิจกรรมอีกแก กิจกรรมอะไรเนี่ยวันเนี้ย
กิจกรรม
วันอาเซียน
ฮะ
ใช่วันอาเซียนแต่น่าอ่านเป็นซองแล้วนะ
อะไรนะอ้าววันอาเซียนทำไมใส่ชุดไทยอ่ะ
ไม่รู้คุณครูบอกว่าให้ใส่ชุดจีนก็ได้ชุดลาวก็ได้
ชุดลาวเป็นยังไงชุดลาว
ไม่รู้เห็นเพื่อนบอกว่าเพื่อนมีชุดลาว
ป้าเมื่อวานป้าไปหาซื้อชุดให้มันมีชุดเวียดนามอยู่ว่าจะเอามาให้อยู่
คุณครูบอกว่าชุดเวียดนามก็ได้
แพงแพง ชุดละ300โอ้ซื้อไม่ไหวแล้ว4 คนก็เท่าไหร่อ่ะ
นาเอาให้นามี 300
4 คนก็1,000 กว่า
นามี300ก็มี
คุณครูก็มี
ไม่มี
คุณครูมี400
นี่
400นามี 300
นี่ คุณนายเมื่อวานนี้ก็แต่งชุดสวย วันนี้ก็ชุดไทย กิจกรรมเยอะเหลือเกินนะทุกวันเนี้ย
แต่ว่าที่โรงเรียนใหม่
โรงเรียนใหม่กิจกรรมเยอะ
คุณครูบอกว่าที่โรงเรียนกิจกรรมเยอะแต่ว่าที่โรงเรียนเก่ามีน้อย
กิจกรรมเยอะรู้เลยไงว่าโรงเรียนเก่ามีน้อย
ก็เห็นคุณครูจัดอัดนานแล้ว
นะ อันนี้
ไปเหรอน้องโฟทำไม่ถูก
ไปเอากระเป๋าไปขึ้นรถไป
เอาน้ำขึ้นแล้ว
มันจะสายแล้ว
ทำอะไรของแป๊บเนี่ย
ไปกระเป๋าใครเนี่ย โอ้ยโฟกัสทำไมเทแป้งเยอะจัง ไหนหันหน้ามาสิ เอารูปให้มันทั่วๆหน้าสวยแล้วล่ะ แล้วทาเอา ยาทาขายัง ไปดูดอยอ่ะ ยาทาขาที่เป็นแผลน่ะ เดี๋ยวมันรอยแผลเป็นนะ เดี๋ยวแป๊บนึง อยู่ไหนเนี่ย เอาทาตรงรอยแผลน่ะ ดูดิมันหายยัง รอยที่โดนเตารีดน่ะ
แต่ถ้ากุญแจอยู่
เออนั่นแหละทา ไม่ต้องใส่เยอะเออแล้วก็เอามือลูบให้มันทั่ว
ป้ารอแล้วถ้ากุญแจบ้านอยู่ในรถของแม่สวยแล้วเราจะเปิดกรของฝั่งรถกระบะได้ยังไง
ฮะ อะไรอ่ะ
ถ้ากุญแจบ้านอยู่บนรถแม่สวยแล้วเราจะเปิดกรอนฝั่งรถ
กุญแจป๊าป๊านี่ไง ป๊าก็มีกุญแจมีคนละชุดอ่ะ เปิด การ์ด เอาอันนี้มา เก็บ ทาฮะ เอาโฟสทาแป้งยัง ฮะ โฟสทาแป้งยัง เอากระเป๋าไปขึ้นรถไป